นี่ไม่ฝั่งนู้นดิบันไดอ่ะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้
แป๊บนึงอย่าพึ่ง แล้วจะบังทำไมเนี่ยบู
จะผลักกันทำไมวะ
มาถึงหาเลยแม่งมีผีบ้า
เฮ้ยนี่ไงเรือน้ำมาแล้วเนี่ยไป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 
เออมาแล้ว
หมายไว้ยังเนี่ย
ความเร็วเมาส์แบบ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อีกการไปเปิด เปิดนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ไป ห้องปฏิบัติการที่หนึ่ง
อ๋อ
ไซส์ที่หนึ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ไม้
ทำไม
มึงขยับอ่ะ
ไอ้กู
โอ้ก็ทุกอย่างนั่งหมดเลย spacebar ก็นั่ง
ไปที่ห้อง3หาของก่อน
ที่เจอระเบิด
แม่งกูบ้าก็ไปอยู่ห้องหนึ่งเลย
เจอระเบิด
ลิ้นชักไม่มีอะไรเลย
เออมองหลังด้วยนะเว้ยไม่งั้นโดนตุ๋ยตูดตาย
เจอคีย์การ์ดสีแดง เมาส์มันไวจังวะแป๊บนึง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคีย์อันนี้คีย์การ์ดแล้วว่านี่มันของเราต้องไปขายวะ
เออกูยังอยู่ที่หนึ่งอยู่เลยกูยังอยู่ตรงสองอยู่เลยเนี่ยมันไม่มีตกไปหาเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยประตูล็อกแล้ว
เฮ้ยมามาเนี่ย
เฮ้ยพี่
อะไร
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยไหมเฮ้ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ใจ ช่วยแล้วช่วยแล้วน้องน้องพี่มาช่วยแล้ว
เฮ้ยผมอยากอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
เฮ้ยตัวยาว
มาเอ๊ะหมาพี่
เฮ้ยไฟช็อต
ไม่ชัดจริง
เฮ้ยพี่แต่นี้ดิแต่แล้วแต่เดียวเป็นบุคคลที่หนึ่ง
นี่เป็น บุคคลที่หนึ่งปะ
แต่
แต่
อ๋อได้เนี่ย ไม่
เนี่ย
หรอก
รีตัวได้ไหม
ใช่
เสียงอะไรวิ่งมา
เฮ้ยเสียงอะไร
ทุกคนได้ยินไหม
ไป
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
ไปฟุกพี่ให้เองเป็นผู้มีเกียรติ
เราต้องลงน้ำใช่ไหมน้ำเลยลงน้ำเลย
หมดครับ
โกโก้
โอเคปลอดภัย
โอ้ยดูมันดำน้ำดิ
ปลอดภัยปลอดภัย
ไม่หมด Are you sure ปลอดภัยอ่ะ
ทำไม
หมายมาไม่ได้
ห้องมันโดนลบแล้วพี่
เขา
แม่งกูมืดเลย
ได้ตังค์มา
เราผมได้มา105 บาทเลยเนี่ยรวยแล้ว
กูอยากไปดูมุมมองพวกมึง
โอ้ my god
โบ
โอ้ my god
ประเดิมก่อนเลยประเดิมก่อนโบ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเฮ้ย
เสียงอะไรเสียงใครยิงปืน
มีคดีแล้ว
ไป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 
แต่กี้มันยังแดงอยู่เลย
ไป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 พี่มาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณมากบูตัวเองไม่เรืองแสงว่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ที่นั่นมีของ
ไม่มี
เจอแล้วเจอแล้ว สแกน สแกนจ่ายนะครับ
แล้วก็มีเสียงด้วย
โอ้
จำได้
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยชิบดีเนี่ยนี่ไงนี่ไงไปแล้ว
มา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 
โอ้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 ข้างหลังคดีไหม
มาแล้วมาแล้ว มามา มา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 
โอเคมันมา อะไรผ่านเราไปอ่ะ
โอเคเอา
เฮ้ย อะไรเขียวๆเฮ้ยบูอย่ามองอย่ามอง
อะไรเขียวๆโอ้
อย่ามองอย่ามอง
เฮ้ยมันบังคับมันบังคับมันบังคับให้มอ้ง
จอพี่หมุนได้โอ จอพี่หมุนได้
กูจะตายแล้วบูกูจะตายแล้ว
ไอ้ทุกคน
มีอะไรข้างล่างไหมไปดูกันไหม
ข้างล่างมันต้องหาคีย์ก็เนี่ยคีย์การ์ดพี่ไปดูข้างล่างก่อนดิมีอะไร
ใช่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อมีห้อง
ไปก่อนอะไร
ดิบู
มีห้อง18
ห้อง18
แล้วก็ห้องอะไรไปดูเนี่ย
ห้องหลอกห้องหลอกดาวแบบ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงบางอย่าง
เฮ้ยระวังห้องหลอกนะพี่ห้อง18นะ อ๋อมันไม่หาว่ามันไม่หาให้หาว่าอันไหนของจริง
หมายเลข 18 ไหนลองดิ
เลี้ยวออกสิ
เอาไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่ข้างบนอะของจริงข้างบน
เอาเนี่ย
แต่มันห้องคีย์การ์ดนะ
มันต้องมี ถ้ามีเสียงอ่ะมันเป็นไอ้นั่น ประตูหลอก
อันเนี้ยมีเสียง
อ๋อใช่เหรอ
เออก็บอกว่าจะมีเสียงไงพี่ก็เลยให้รู้นะ
<laughs>
แล้วก็เราแล้ว
พี่เดินนำหน้าผมนี่เรื่องผมน้อยอ่ะ
โอ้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 แป๊บนึงอ่ะได้น้องพี่ใจกล้าอยู่แล้ว
เอา
ตู้
เฮ้ยหาตู้หาตู้หา
อยู่ไหนตู้อยู่ไหนไอ้ที่ไม่ใช่ตู้ตู้ออกเอาแอบไม่ใช่
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ตู้อันนี้ไม่ใช่ตู้
เรียบร้อยแตก
ตายปะ
ตายดิ
เอา ไอ้กูอยู่
นี่ดู
โอ้
คนเดียวอีก
นี่ดิผม
hello
แล้วไอ้เฮ้
วิ่งอยู่
you dead
ไอ้มึงยังมีกูอยู่ฟุก
จริงปะอะไรเนี่ย
ถึงแม้
ไปต่อนะฟุกเหลือเองคนเดียวละ
มันยังเหลือกูคนเดียวอีกอะ
เออตอนนี้พี่ก็ดำมันเองอ่ะ
ออกแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเก็บ
เอาละ
ตูนี่ดึกยังไม่รอดเลย
เอาละ
อ๋อเขาเป็นทะเลเมือกแล้วเขาเป็นมิตรหรือเขาเป็นศัตรูอะทำไมเขาก็โดดกัดไอ้บูอะ
ไม่ใช่ว่า
แบ็คสมิธ
โผล่มาเจอตัวอะไรนะไม่เจอ อะไรยังเลย
ไอ้ไม้มันไม่ได้ตายเอ้ยเอ้าพี่ดำแล้ว
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เอ้าทางตัน
กดปรับมายังไงวะไอเนี่ย
หวังว่าเราจะเจอกันใหม่
ไม่มีอะไรไหม
ในเวลาต่อไป
ไม่มีอะไรเนาะ
เสียงบันทึกภาพเดียว
เก็บตังค์ก่อน ช่วงนี้ต้องเก็บตังค์
ตะกี้เสียงหาย
จริงปะ เนี่ยทิ้งกูกันทำไม
ภาพอะไร
ทิ้ง
ไม่ได้
ไม่ได้ทิ้งนะ
กูทำ
ทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้